อยู่กับเราสองคนนะคะในรายการขยี้แหลกกระแทกซุปตาวันนี้อยู่กับโบกัสค่ะ
ขยี้แหลกกระแทกซุปตาค่ะ อยู่กับเล็กซี่ขยี้ดาราค่ะ โบกัสต้องพูดนามสกุลด้วยสิคะ
โบกัสซุปตานั่นเองค่ะนะคะวันนี้อยู่กับเราสองคนแล้วก็เราจะมาขยี้แหลกกระแทกซุปตาคนแรกเรากระแทกใครดีพี่เล็ก
อย่าเรียกว่าคนแรกดีกว่าเรียกว่ามวยคู่แรกดีกว่า
มวยคู่แรกที่เราจะมากระแทกกัน
เพราะตอนนี้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากในกระแสโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าสื่อต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสองคนนี้แหละค่ะโดนด่า
แน่นอนแต่คู่แรกที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้เขากำลังโด่งดังมากในโลกของออนไลน์ก็คือพระเอกบอมธนินนะคะ
ค่ะ อ๋อพระเอกบอมธนินตอนนี้ถ้า search ไปไหนก็แล้วแต่นะ
เจอแน่นอน
search ใน Google search ในอากูเนี่ยเจอเลยว่า
ค่ะและมีอากูด้วยเหรอ
มีอากู
อากูคืออะไรอะ
Google
Google ใช่ไหมกับนางเอกสาวโฟกัสจิรักกุลนั่นเองฉันถามหน่อยเถอะพี่เล็กบอมธนินนี่ดังมากเลยเหรอ
อากู ใช่ ถูกต้อง ค่ะ ก็ดังนะเล่นละครเรื่องหนึ่งดังแล้วเธอ
ดังแค่ไหนอะ สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ก็ดังนะอย่างน้อยก็เป็น
ตอนคุณชายรัชชานนท์
ห้าหนุ่มจุฑาเทพนะจ๊ะ
แต่หนูว่าบอมกระแสดับที่สุด
หล่อฉันก็ว่าดังอยู่นะถ้าเทียบไปแล้วอะ
เจมส์จีดังกว่า
อาเจมส์จีดังกว่ายอมรับนะคะ
บ๊อบดังกว่า
เธออย่าไปเปรียบเทียบกันอย่างนั้นสิเปรียบเทียบกันแค่ว่าน้องบอมเนี่ยดีหรือไม่ดีเอางี้ดีกว่า
อะไรนะ โอเคคือตอนนี้เนี่ยหนูว่าบอมเนี่ยไม่แมน
ค่ะ ไม่แมนยังไง
ตอนนี้มีกระบวนการซื้อกระโปรงให้บอมใส่แล้วนะพี่เล็กรู้หรือเปล่า
ทำไมอ่ะน้องบอมเป็นเล่นละครเป็น
ทำไม
ผู้หญิงเหรอ
ถามหน่อย เถอะว่าก่อนหน้านี้เวลาสื่อไปเจอบอมเนี่ยบอมพูดเสมอว่าไม่มีแฟนไม่มีคนคุยแล้วก็ความรักเนี่ยมันคือตัวถ่วง
ค่ะ โอ้ตัวถ่วงชีวิต
ถูกต้องแต่ทำไมพอเมื่อวานพอโฟกัสออกมาพูดความจริงแล้วก็บอมเนี่ยถึงกับอึ้งแล้วก็เพิ่งมาตอบสื่อว่าคบครับ
ค่ะ แต่มันก็ต้องมองอีกมุมหนึ่งนะโบกาสว่าผู้ชายเนี่ยเขาต้องการที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังไม่จำเป็นที่จะต้องเอาข่าวเรื่องความรักเนี่ยไปพัวพันกับตัวเองก็เป็นได้
แต่มันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดเลยถ้าเขาเนี่ยจะคบกับโฟกัสเพราะโฟกัสก็เป็นนางเอกแฟนฉันและหนูว่าโฟกัสก็ดังกว่าด้วยนะ
แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรบอมก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวเองถ้าตัวเองโสดเนี่ยสามารถไปเล่นละครกับใครได้แล้วสามารถมีคู่จิ้นเหมือนดาราคนอื่นๆได้
ก่อนหน้านี้ที่พี่เล็กพูดแฉ
ค่ะ
ห้าอักษรย่อ
ห้าอักษรย่อ
หนูว่าบางคนจริงบางคนไม่จริงบางคนก็เป็นแค่กระแสโอเค
เราจะไม่พูดลงรายละเอียด เราจะไม่ลงรายละเอียดว่ามีใครบ้างนะคะแต่เราจะบอกว่าบางคนจริงบางคนไม่จริงเนี้ยเหรอ
ใช่ ถูกต้อง
หรอมีคนจริงไม่จริงเหรอ
ก็บางคนก็จีบบอมจริงอักษรย่อกอไก่ที่พี่เล็กพูดถึงบางคนก็เป็นแค่กระแสส่วนบางคนก็
อ๋อ
คือตอนนี้พูดตรงๆเลยนะคนที่บอมคบซ้อนบอกเลยว่าบอมคบซ้อน
จริงเหรอคบซ้อนการคบซ้อนเนี่ยมันเป็นยังไงเธอมันไม่เหนื่อยแล้วกับการที่ต้องมานั่งสับเวลา
ระหว่างที่เขากำลัง เป็นแฟนกับโฟกัสเนี่ยคบมา2 ปีกว่าเขามีสาวคนหนึ่งนะซึ่งเป็นนักเรียนเป็นมหาลัยชื่อที่มีชื่อดังเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปไหนมาไหนแล้วก็ take care ดีแล้วก็ไปกินข้าวอะไรกันผู้หญิงผู้ชายไปกัน2 ต่อ 2เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันอีกหรอพี่เล็ก
อ๋อไม่อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได
ไม่เพื่อน้เลยนี่ไม่เพื่อนเพราะว่าโฟกัสเป็นคนโทรไปเคลียร์ผู้หญิงคนนั้นซึ่งตอนแรกเนี่ยโทรไปรอบแรก
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นบอกไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าโฟกัสเขาเอะใจเขาเลยโทรไปรอบสองเขาเลยเล่าความจริงให้ฟังหมดเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบอมสั่งให้เตรียมแล้วรู้ไหมว่าบอมยังส่ง
อ๋อ
message ไปหาแม่โฟกัสเลยผมขอโทษเลยครับเรื่องบางเรื่องที่ผมต้องกุขึ้นมา แม่โฟกัสถึงได้ไม่ชอบบอมและสั่งให้เลิกกับลูกสาวเขาได้แล้ว
อ๋อ อ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะยังไงก็แล้วแต่อยากให้อย่าฟังความข้างเดียวค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมมาฟัง ความอีกมุมหนึ่ง
ถูก
ดีกว่าหลายคนอาจจะมองว่าน้องบอมเนี่ยเป็นคนไม่ดีคบซ้อนซ่อนเงื่อนแต่เราต้องมองว่านิสัยของผู้ชายนะจ๊ะไม่ได้เป็นตุ๊ดนะคะนิสัยของผู้ชายเนี่ยเขาก็จะแบบกุ้มกิ่มอาจจะมีคุยกับสาวคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง
อืม ค่ะ อืมถูกต้อง ค่ะ
ยังไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องคบกับคนนี้เป็นตัวเป็นตนนะคะยังไม่ได้เรียกว่าเป็นแฟนก็ผู้ชายก็สามารถเลือกได้สิ
ถูก แต่ว่าบอมมาจีบโฟกัสตั้งแต่ตอนบอมยังไม่ดังเลยนะยังเป็นเด็กถ่ายโฆษณาอยู่เลยนะพี่
และดังแล้วแล้วเปลี่ยนไปแล้วเป็นอะไรล่ะ
ดังแล้วก็เปลี่ยนไปเนี่ยดาราก็อย่างนี้แหละพอดังแล้วก็เปลี่ยน
มันเป็นเรื่องปกติอ่ะ
ดังแล้วลืมตัวมันเยอะจริงๆเนาะ
แต่หลายคนอย่าเพิ่งไปลิฟน้องบอมนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสแอนตี้ออกมาแล้วเป็น
ค่ะ ค่ะ
RIP ลิฟบอมธนิน
ใช่แล้วค่ะ
คือต้องบอกว่าต้องให้โอกาสน้องบอมด้วยน้องบอมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ฝีมือการแสดงก็โอเค
ตอนนี้เขามีละครเอ้ยเล่นดีเหรอ
มีงานละครก็ดี
เล่นดีเหรอแข็งมากเลยนะ
ละครก็ดีเล่นคิวบิกนะคะฝากดูด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือน้องบอมเนี่ยเป็นคนที่เวลาคุยกับสื่อเนี่ยน้องน่ารักนะ
อ่ะ ค่ะ เอ อค่ะ น้องนะน้องพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
น้องพูดไม่ค่อยรู้เรื่องน้องน่ารัก
จริงแต่ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้น้องมีผลงานละครเลยอยากให้โฟกัสที่ผลงานน้องมากกว่าดีไม่ดีค่อยไปติกันไปส่วนเรื่องส่วนตัวเชื่อได้เลยว่าเขาจะต้องจัดแจงเองปัญหาชีวิตเขา
ว้ายใช่ถูกต้องนะคะ
แต่พูดเลยว่าตอนนี้โฟกัสบอกเลิกบอมนะจ๊ะไม่ใช่บอมบอกเลิกนะจ๊ะโฟกัสไม่เอาแล้วจ้า
อ๋อเหรอ ตอนก็อย่าคิดนะคะตอนนี้ก็บอมก็ go on แล้วจ้า
จ้า
บอมก็ไม่ได้หันกลับมามองโฟกัสแล้วนะคะ
เออ
อันนี้คือ
แต่ถ้าบอมจะมองโฟกัสก็ได้นะ
โบกัสนี่มันน่ากลัวไปปะจากโบกัสเป็นโฟกัสเนี่ย
เออใช่ไหม
นะคะมันดูน่ากลัวไปนิดนึง
นะ พี่เล็กเวลาหมดลงแล้วค่ะ
เวลาหมดลงแล้วนะคะเราต้อง
อยู่กับรายการขยี้แหลก
อยู่กับรายการขยี้แหลกกระแทกซุปตานะคะพบกันได้ใหม่ตามวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะคะพวกวันหวยออก
กระแทกทุกตาค่ะ ค่ะ เออ
วันพระวันโกนอะไรแบบนี้จะเจอเราสองคนอย่างแน่นอนค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ
กับโบกัสซุปตาและเล็กซี่ขยี้ดารานะคะ
ขยี้ดาราค่ะ สวัสดีค่ะ